วันนี้วานจะพามากินเมนูสุขภาพกันที่ร้าน Madam Pahtehh ค่ะ ร้านนี้มี สอง สาขานะคะ สาขาที่วานพามาคือสาขา สอง ค่ะ เป็นสาขาที่ใหญ่มากเลย ดูจากทางเข้าก็อลังการแล้วค่ะ นี่ไงถึงร้านแล้ว ข้างในร้านนี้ใหญ่มากเลยค่ะ ตกแต่งสไตล์โบราณ เหมือนเรากำลังย้อนยุคอยู่เลย สั่งอาหารกันเลยดีกว่า เมนูอาหารเขาเยอะจนเลือกไม่ถูกเลยค่ะ สั่งอาหารเสร็จแล้วก็แอบเดินมาดูโซนหน้าร้านกันค่ะ หน้าร้านเขาจะมีโซนทำอาหารโชว์แบบนี้ด้วยนะ มาแล้วอาหารจานแรกสตูซี่โครงหมูของน้องเรา แล้วนี่โยเกิร์ตน้ำผึ้งมะนาว มากับเซตสลัดหลวงพระบาง เซตนี้มีทั้งสลัดครัวซองปาเต๊ะแล้วก็โรตีด้วยนะ ครบมาก สลัดหลวงพระบางเครื่องเยอะน่ากินมากค่ะ ส่วนโรตีครัวซองกับปาเต๊ะก็มีไส้ผักไส้ตับบดน่ากินเหมือนกันค่ะ มาร้านโบราณทั้งทีก็ต้องสั่งโอเลี้ยงยกล้อค่ะ มาพร้อมโรตีกรอบด้วยนะ มาเริ่มชิมกันเลยดีกว่า เริ่มจากโยเกิร์ตน้ำผึ้งมะนาว ต่อด้วยสลัดหลวงพระบาง อิ่มอร่อยดีต่อสุขภาพมากเลยค่ะ ใครสนใจแวะมานะ